สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเกรซมาชวนบินกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาวิวไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้ววางตัวของเราไปด้านบนสุดของวิว จัด alignment เป็น plank position วันนี้จะมาลองทำแบบวางข้อศอกขวางเสื่อนะคะ ตั้งศอกขวางเสื่อแบบนี้เลย ดูซิว่าจะง่ายขึ้นกว่าเดิมไหม หรือยากกว่าเดิม ยกเท้าขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วล็อกท้องดึงสะดือยกขึ้น อึ๊บ เดี๋ยว <laughs> เสียการทรงตัวไปนิดนึง เอาใหม่ค่ะ ได้แล้ว balance ตัวเองให้นิ่งค่ะ ส่งยิ้มให้หนึ่งที ลองฝึกกันดูนะคะ เลือกแบบที่ร่างกายเราต้องการค่ะ